ตอนนี้ผมมี สามหมื่น ทองใช่ไหมทุกคนแล้วในตู้เนี่ยมันมีตัวที่ผมอยากได้มากๆครับ นั่นก็คือเจ้า Necromancer นะ เจ้า Necromancer ตัวนี้เป็นตัวที่แบกดันได้โคตรดีเลย แล้วถ้า Evo ไปเนี่ยเราสามารถเล่นด่านสุดท้ายได้นะ ที่ไม่ใช่ hard เอ่อน่าจะ Nightmare ปะเนี่ย คือแบบวัตถุดิบอะไรต่างๆของผมมันก็ครบแล้วนะ เหลือแค่ตัวของ Necromancer นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะกดใช้โชคนะครับผม แล้วก็สุ่มลองดูนะ คือขอแค่ Necromancer เท่านั้นเลยครับ มาจัดมา Necromancer ครับ ครั้งที่หนึ่งโอ้อย่าบอกนะว่าออกเลย ไม่ใช่ครับตัว ที เอ็น ที ออก เอ๊ะ ได้ Legendary มาแล้วก็ Mystic ที เอ็น ที นี่ครับ ครั้งที่สองครับเฮ้ย roll แรก roll สองก็ดีอุ้ย ที เอ็น ที อีกตัว <laughs> เฮ้ยเอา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 มาเอามาเอามา roll ที่สอง ที เอ็น ที roll ที่สามไม่มี roll ที่สี่ครับ เฮ้ย roll ที่สี่มา ที เอ็น ที สามตัวติดฮะเอามา <laughs> เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที เอ็น ที ห้าตัวติด what the fuck ทุกคน <laughs> what the fuck อ่ะสามห้าตัวหรือสี่ตัวจำไม่ได้อ่ะ roll roll ที่เท่าไหร่ roll ที่ห้าปะ roll ที่หกครับ roll ที่เจ็ด roll ที่เจ็ดมา โอ้โห เป็น legendary อ่ะไม่เป็นไรครับ roll ที่แปดไม่มี roll ที่เก้ามาอีกแล้ว โอ้โห legendary legendary ว่ะทุกคน roll ที่สิบไม่มี roll ที่สิบเอ็ดเฮ้ยขอ Necro เพื่อน Necro roll ที่สิบสอง roll ที่สิบสาม legendary ว่ะ roll ที่สิบสี่โอ้โหศูนย์จุดศูนย์สองห้าแสดงว่าไอ้ผมในโซลาริสมาก็แสดงว่าโชคดีมากๆเลยนะ roll ที่สิบหกปะโอ้โห legendary อีกแล้วครับ ไอ้ legendary พวกนี้เราเอาไปขายอ่ะสักเจ็ดสิบ gem ก็ได้นะ โอ้ย roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับมามามาเดี๋ยวผมจะเอาไปขายเอาไปหา trade เป็น gem เราจะหมดแล้วสำหรับเพชรเรายังไม่ได้เลยครับ Necromancer เพื่อน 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 สุดท้ายเนเฮ้ยเย่เย่ Necromancer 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 roll สุดท้ายพอดีครับย่า Necromancer ทุกคน โอ้โห ดูนี่ Mythic สี่ตัว Godly หนึ่งตัวครับ Necromancer แต่คำถามก็คือ ผมจะเอาเงินจากไหนมา Evo วะ นอกจากผมจะเปิด trade Trading ที เอ็น ที for หนึ่งร้อย gem
A few moments later.
ผ่านมาสักพักครับทุกคนหลังจากที่ผมเอาตัวไป trade มานะ เจ้าโคนอสกับ ที เอ็น ที หายไปอย่างละตัวนะ ได้มาตัวละหนึ่งร้อย gem แล้วก็ Legendary นะครับ ผมหายไปสองตัวได้มาประมาณอีกหนึ่งร้อย gem นะ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าราคา trade มันอยู่ที่เท่าไหร่อะก็ Legendary เอาไปห้าสิบ Mythic เอาไปแค่ร้อยเดียวก็พอแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามา Evo เจ้า Necromancer ของเรากันดีกว่าครับ จาก Necromancer ธรรมดาครับ กลายเป็น Hell Necromancer นะ แล้วก็วัตถุดิบ Emerald สิบ Diamond ยี่สิบห้า Gold Bar ห้าสิบ Iron อีกหนึ่งร้อย เชียร์ Iron โคตรเยอะเลย แล้วก็ gem อีกห้าร้อย gem ครับ จาก damage เริ่มต้น เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน damage ครับ craft ไปเลย แค่นี้เหรอ ใช่ ตัวนี้แหละ Success แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้เหรอ แต่เราได้มาแล้วครับสำหรับ Necromancer ของเรานะทุกคน เชียอ่ะเดี๋ยว ผมจะลองเอาตัวเนี้ยไปเล่นด่านไอ้นี่ดูครับ ด่านนู่น Kingdom ที่อยู่ในโหมดของ Nightmare ดูอะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเลือกในโหมด Nightmare ดูนะ กด Start ไปวาง Hell Necromancer หนึ่งตัวกด Up ครับ แล้วก็วาง Chronos หนึ่งตัวครับ วาง Miner อีกหนึ่งตัว กด skip กดคูณสองไปเลย คือเจ้า Hell Necromancer เนี่ย เป็นตัวที่แนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าจะสุ่มหา Godly ผมแนะนำตัวนี้เลย เอ๊ะ เขาปรับเปล่าวะทุกคนทำไมมันหลุดวะ ปกติผมวาง Hell Necromancer ตัวเดียวแล้วมันไม่หลุดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราอัปเกรดที่สองไปเลย เราช่างอัปเกรดที่หนึ่งของมันไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหลุดนะครับผม อัปเกรดที่สองครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับ ระยะแรงอยู่ที่ ยี่สิบหก แล้วก็ speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสามเจ็ด วินาที ผมว่าเขาปรับให้ยากขึ้นแน่เลย ปกติมันจะไม่หลุดนะ ถ้าผมวาง Hell Necromancer สองตัวเนี่ย อัปเกรดที่สามไปเลยครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ระยะแรงอยู่ที่ สามสิบสอง แล้วก็ speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสาม วินาที ใช่ ผมว่าชัวร์เขาอัปเดตทำให้มันยากขึ้นเว้ย คือแบบ ดูดิ มันหลุดเรื่อยๆเลยอ่ะ จริงๆมันไม่ควรหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเกรดให้มันครบสามตัวไปเลยนะ อัปเกรดเจ้า Miner ด้วยครับ ไม่งั้นเอ่อเราจะไม่มีเงินในช่วง late game นะ โอเค แค่นี้น่าจะพอกันในช่วงต้นเกมได้แล้วครับ ชิวๆ อัปเกรด Miner ไป ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดที่สี่ได้แล้วครับ อัปเกรดไปเลย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ระยะ range อยู่ที่ สามสิบแปด ครับ speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสองห้า วินาที ระยะ range กว้างครับ แล้วก็ตีเร็วมากๆเลย แค่อัปเกรดที่สี่นะ เออตีเร็วพอๆกับเจ้า Iron Cyborg เลยอะที่มันจิ้ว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 อะ เผลอๆตีเร็วกว่าด้วยซ้ำในอัปเกรดที่สี่เนี่ย ในอัปเกรดที่ห้าครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ระยะ range อยู่ที่ สี่สิบสาม ครับ speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสอง วินาที และก็อัปเกรดที่หกครับ การโจมตีจะเปลี่ยนไปนะ อัปเกรดไปเลยครับ อัปเกรดที่หก damage จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันหนึ่งร้อย ครับ ระยะ range อยู่ที่ สี่สิบเก้า speed ในการโจมตี ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด วินาที เมื่อกี้พูดว่า สี่จุดเก้า ลิ้นพันกันครับ โอ้ ดูท่าโจมตีมันทุกคน ตีเร็วมาก ไม่แน่ใจว่าเป็น เอ อี ด้วยหรือเปล่า แต่เหมือนจะเป็น เอ อี เลย เพราะว่ามันเป็นระเบิดวงกว้างเนาะ โหดมากครับ Hell Necromancer เดี๋ยวผมจะอัปเกรดอีกตัวให้เต็มเลยนะ เพราะว่าเจ้าโกเลมตัวใหญ่ๆเนี่ยมันหลุด ไม่รู้ว่าหลุดได้ยังไง ปกติมันจะไม่หลุดเลยนะ ถ้าไม่ใช่ wave สามสิบอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า Genie กันครับ ค่าวางตัวจะอยู่ที่ ห้าร้อย ถูกมากๆเลยนะ วางตัวไปเลยครับ นี่ เจ้า Genie นะครับผม มันจะเป็นตัวเดียวที่ buff เพื่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวหรือเปล่า แต่ buff โหดมากๆเลยครับเนี่ย แค่วางแค่ขั้นแรกครับ ก็ buff เพื่อนไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ปกติ damage มันจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ใช่ไหม เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่พันสี่ร้อย ครับ แล้วก็ damage ของเจ้า Genie จะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ระยะ range อยู่ที่ สิบสาม speed ในการโจมตีจะนานหน่อยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด วินาที เป็นวินาทีเลยนะครับผม การโจมตีแบบนี้เลยครับ เสกสายฟ้าลงมา อัปเกรดที่สองครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ครับ ระยะ range อยู่ที่ สิบเก้า speed ในการโจมตีเร็วขึ้นมามากเลย ศูนย์จุดหกสาม วินาทีครับ แล้วก็จะ buff เพื่อนเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่พันหกร้อย เลยนะ สองร้อย damage นะครับผม แล้วก็อัปเกรดที่สามครับ damage ของตัวมันเองจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับ ระยะ range อยู่ที่ ยี่สิบสาม speed ในการโจมตี ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาที แล้วก็ buff เพื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกร้อยหนึ่งแล้วก็อัปเกรดที่สี่ครับ damage ของตัวมันเองจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ระยะ range อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด cooldown ในการโจมตี ศูนย์จุดสี่สอง buff เพื่อนเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ damage เพิ่มขึ้นมาอีก สองร้อย นะ สำหรับตัวเพื่อนของมัน และก็อัปเกรดที่ ห้า ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น สามพันเก้าร้อยสิบ ครับ ระยะแรงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ก็เกือบสี่ เอ้ย เกือบ สามสิบสอง เลยนะ speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสองสาม วินาที buff เพื่อนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ damage เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ ร้อยหนึ่งหรือว่า สองร้อย จำไม่ได้เหมือนกันครับ และก็อัปเกรดสุดท้ายครับ damage ของตัวมันเองจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบ ครับ ระยะแรงอยู่ที่ สามสิบหก speed ในการโจมตี ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสองแปด วินาทีนะครับผม แล้วก็ buff เพื่อนเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้เจ้า Necromancer ครับ จาก damage สี่พันหนึ่งร้อย ขึ้นมาเป็น ห้าพัน นะครับผม น่าจะ buff มา เก้าร้อย damage ได้เลยนะ แล้วก็วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับเจ้าตัว Secret นะครับผม นี่ก็คือความโหดของเจ้า Genie นะ เป็นตัว buff เพื่อน ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่ได้เจ้า Genie มาครับ เพราะว่ามัน buff โหดมากเลยนะทุกคน คือแบบ buff โหดจริงๆ เดี๋ยวผมวางเจ้าโซลาริสก่อน เพราะว่า creep เริ่มหลุดแล้วครับ ต้องวางเจ้าโซลาริส ปกติมันจะหลุดที่ wave สามสิบ ดูดิ wave ยี่สิบแปด มันก็หลุดแล้วทุกคน แม่งปรับให้ดันยากมากยิ่งขึ้นครับ ใครที่มาเล่นทีหลังผมว่าน่าจะเล่นยากหน่อยนะ ปกติผมนี่สามารถสลับจอ เอ เอฟ เค ไปมาได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรารอจบ wave ที่ ห้าสิบ แล้วมาดูกันดีกว่าว่า damage ที่ทำได้ทั้งหมดจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ wave ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วทุกคนดูเลือดของเจ้าบอสครับ อ่ะปิดคูณสองไป เลือดของเจ้าบอสจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน นะ เยอะมากๆเลย Evil Dragon Knight ครับ แล้วก็มันจะมีสองร่างด้วยนะครับผม ร่างที่สองครับ Evil King Damage เอ้ยไม่ใช่เลือดจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพัน รวมๆกันก็จะเป็น ห้าแสน กว่า เอช พี นะ ถือว่าเยอะมากๆครับ แต่ก็ชิวๆครับ เรามี Genie แล้วก็ Necromancer นะ damage ทำไป สี่สิบห้า ล้านได้ อี เอ็กซ์ พี มา ห้า ล้านครับ แล้วก็ได้ทองมาอีก สองพันเจ็ดร้อย นี่คือด่านที่ฟาร์มเงินแล้วได้เยอะที่สุดเลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ตอนนี้ผมฟาร์มมาถึงเลเวล สองร้อยสี่ นะ วันๆไม่ทำอะไรครับ เล่นในเกมเฮียนี่ แล้วก็ดูทองผมครับ เจ็ดหมื่นสามพัน เดี๋ยวผมจะสะสมไว้สัก หนึ่งแสน แล้วก็มาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่าผมจะได้ตัวลับอีกไหมนะ เพราะว่าคือตัวลับมันก็ออกค่อนข้างที่จะบ่อยนะสำหรับแบบนี้มันก็ไม่ได้ออกยากอะไรขนาดนั้นนะครับผม ถ้ามาเปิดตรงนี้นะ ไอเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่องแชทดูมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยนะสำหรับตัวลับก่อนนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe อีกครั้งหนึ่งครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย